แดนก็รบกันปุงปังปุงปังในประเทศเราก็ยังต้องรบอยู่นะแต่ไม่ใช่รบจากการยิงรบจากยาบ้ายาเสพติด
โอ้โห
ครับ
เจ็บปวดยิ่งกว่านะฮะ
หนักเลยอาการหนักเลยแบบเนี้ยสงสารก็แต่คุณแม่เนาะ
อืม
ใช่
ในทุกวันทุกวันต้องมาเจอกับลูกที่มีอาการแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการขนแรงงานเถื่อนแรงงานต่างด้าวขนเข้ามาในประเทศไทยบ้านเราแต่ว่าการทำในครั้งนี้คนไทยที่เขาเป็นผู้รับจ้างเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไป
อืม
คือเข้าใจแหละผิดกฎหมายแต่คุณตำรวจเข้าใจไหมว่าผมทำเพราะว่าผมเป็นคนกตัญญู
ไปหมดแล้วครับ
อืม
ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม SME ไทยเนี่ยตอนนี้ข่าวดีก็คือว่าไทยสามารถส่งออกสหรัฐนะคะได้โตเกือบ 30% โอ้ฟังดูแล้วน่าจะเป็นข่าวดีแต่ว่าข่าวดีนี้อาจจะเป็นเรื่องท้าทายนะคะเพราะว่าต้องเจอกับกำแพงภาษีตอบโต้สูงถึง 36% เลยซึ่งวิกฤตครั้งนี้จะรุนแรงแค่ไหนแล้วทางรอดคืออะไรวันนี้สสว.มีคำตอบให้ค่ะโดยคุณปณิตาชินวัตรรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว.มีคำตอบมาให้ค่ะ
ในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2568 SME ไทยส่งออกไปสหรัฐโตเกือบ 30% แต่ข่าวดีกำลังจะกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศใช้ Reciprocal Tariff โต้กับไทยในอัตราที่สูงถึง 36% ซึ่งจะมีผลในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ผลกระทบจะรุนแรงแค่ไหน และ SME ไทยต้องปรับตัวอย่างไร วันนี้เราจะพูดคุยกับผู้ที่เกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด คุณปณิตาชินวัตรรองผู้อำนวยการสำนักงาน รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสวครับ กรณีถ้าสมมุติว่ามีการปรับอัตราภาษีขึ้นไปสู่ 36% จริง ๆ อย่างเงี้ยฮะทางผู้ประกอบการไทย SME ที่มีการส่งสินค้าไปสหรัฐเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอย่างเร่งด่วนยังไงบ้างครับ กับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้น
จริงๆแล้วนะคะรัฐบาลก็ได้นำเอา information ของทางสสวเนี่ยเข้าไปเป็นโจทย์อันหนึ่งในการเจรจาภาษีของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
SME เราเนี่ยถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะคะเพราะว่า จากรายได้ของ SME เนี่ยก็เป็น 35% ของ GDP นะคะมวลรวมของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจทางสสวก็ได้
ครับ
support information ในเรื่องของปัญหาหรือว่าการแก้ปัญหาของ SME ในเรื่องของภาษีทรัมป์ให้กับรัฐบาลด้วยจากการสำรวจของทางสสวเนี่ยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบโดยตรงผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
SME ที่ส่งออกไปยังสหรัฐโดยตรงนะคะมีอยู่ประมาณ 3,700 กว่าราย ผู้ประกอบการเหล่านี้เราก็ได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ประกอบการก็คือว่าในช่วงตั้งแต่เมษามาที่มีการประกาศเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็พยายามบอกให้ผู้ประกอบการเนี่ยระบายสินค้าออกไปให้ได้มากที่สุดในระหว่างที่ภาษียังไม่ขึ้นนี้นะคะ
อ๋อ
อีกอันนึงคือเรากำลังจะขอในเรื่องของการ subsidize หรือว่าทดแทนดอกเบี้ย
ครับ
ให้กับผู้ประกอบการที่มีผลกระทบจากการส่งออกไปสหรัฐอเมริกานะคะ ตลาดสหรัฐอเมริกาเราอาจจะช่วย
อืม
subsidize ในเรื่องของดอกเบี้ยในบางส่วนนะคะเพื่อให้ต้นทุนตรงนี้มันลดลงไปนิดนึงสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องทำการค้าแล้วเจอกำแพงภาษีนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราก็ พยายามช่วยผู้ประกอบการในการลดต้นทุนต่างๆเราก็มีการคอร์สที่จะให้ความรู้
อืม ครับ
กับผู้ประกอบการหรือว่าเป็น skill ต่างๆนะคะ ให้ผู้ประกอบการในการลดต้นทุน หรือว่าเรามีหน่วยร่วมต่างๆนะคะ ที่เป็นservice provider ของเราเนี่ยมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้ผู้ประกอบการ SME ที่เป็นสมาชิกของสสวเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์อาจจะมีลดราคาค่าบริการอะไรต่างๆนะคะซึ่งสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
SME Connect นะคะตรงนั้นมีทุกอย่างรวมทั้งการให้องค์ความรู้กับผู้ประกอบการหรือ
ครับ
SME Coach นะคะรวมทั้งสิทธิประโยชน์ของผู้ประกอบการต่างๆ
ครับ
ในการลดต้นทุนนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยมาตรการเนี่ยค่ะจะเริ่ม
ครับ
launch ภายในสิ้นเดือนกรกฎานี้ หรืออย่างช้าก็ประมาณเดือนสิงหานะคะ
อา
ก็คือมาตรการดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน หรือว่ายากต่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำประมาณ 1%นะคะ Grace Period 1 ปี
อ๋อ
แล้วก็มีระยะเวลาในการกู้ 5 ปี ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ต้องใช้สินทรัพย์ค้ำประกัน อาจจะลดหย่อนลงมาจาก criteria ของแบงก์ทั่วไปได้ค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็มีมาตรการตรงนี้ออกมาส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเรียกว่า transformation fund หรือว่า enhancement fund นะคะก็คือการปรับเปลี่ยนปรับปรุงธุรกิจต่อยอดธุรกิจ
ครับ
หรือการปรับเปลี่ยนธุรกิจไปในแนวทางที่จะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตหรือว่าอยู่ได้ในภาวะกำแพงภาษีตอนนี้ค่ะ
ครับ ในวิกฤตที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยครับเรามองว่ามันจะเป็นโอกาสอยู่ภายในนั้นไหมครับในการที่เราเองก็จะสามารถที่จะปรับโครงสร้างของธุรกิจ SME หรือการที่จะเพิ่มมูลค่าของตัวธุรกิจตรงนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ธุรกิจ SME เนี่ยคนตัวเล็กนะคะต้องเรียนว่าสามารถปรับตัวได้เร็วกว่าธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจ SME เนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือเป็น supply chain ของ ธุรกิจขนาดใหญ่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการปรับตัวของ SME อาจจะเป็นวิกฤตเป็นโอกาสได้นะคะ ในเมื่อ
ครับ
กำแพงภาษีทรัมป์นี่ที่ค่อนข้างสูงเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะหันกลับมาดูว่าเราควรจะ transform ธุรกิจหรือเปลี่ยนแปลงธุรกิจอย่างไร ให้มันเข้ากับประโยชน์หรือว่า เข้ากับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันอย่างเช่น transform ธุรกิจลักษณะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะคะ
ครับ
ก็เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยผู้ประกอบการในเรื่องของการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
ครับ ครับ การปรับเพิ่มนะฮะภาษีของสหรัฐอเมริกาแม้ว่าจะปรับเพิ่มแต่ทางสสวเองก็มีคำแนะนำในหลายๆด้านไม่ว่าจะเรื่องของการหาตลาดใหม่ๆนะฮะเข้ามาเสริมที่สำคัญเลยนะครับอาจจะมองว่าเป็นโอกาสครับที่เราเองก็จะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าได้ด้วยเช่นกันนะฮะในช่วงเวลาเดียวกันวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยสสว สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมสสวนี่คือเพื่อนแท้ SME ของจริงเลยนะ
ใช่ฮะ
ครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากันต่อนะครับอยากจะรู้ข้อเท็จจริงต้องถามคนในพื้นที่ล่าสุดพี่จอนนี่มือปราบนะโทรศัพท์หาผู้ใหญ่บ้านที่อุบลราชธานีบอกไม่มีเสียงปืนยิงมาแล้วนะ
ค่ะ
แต่คลิปนี้ทำไมมันยังมีเสียงดังอยู่ล่ะครับ
อ้าวเหรอ
My Life ฟีนสโรชา My Life Baking รีเบกาสั่งซื้อได้ที่ 9in.com 9in Application และร้านหนังสือ 9in สนับสนุนโดย Presented by
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
พระทศธรรมราชัน พิวันธนา เฉลิมพระชนพรรษา เดชาดิศร ทศพิธราชธรรม กำจายขจร พระชัยพรแด่พระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม
เพราะแต่ละวัยก็เป็นแม่ในแบบที่ต่างกัน ตอบแทนทุกความรักจากแม่ มอบแอลลีนให้แม่ทุกวัยได้ประโยชน์ดีๆ วันแม่ปีนี้มอบแอลลีน
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ไปไหนก็สะดวก ไม่ซึมไม่รั่ว อายุยิ่งเยอะ ยิ่ง happy มาก
ผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่จี้ชัวพลัสใช้ชีวิตเต็มที่ได้ไม่ต้องกลัวสะดุด
จี้ชัวพัดพัดพัด
เลือก S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
ไม่มีเงินสดอะ QR ได้ปะ
ไม่มี ไม่เป็นไร ฟรี
คุณลุง QR ค่ะ
สร้างสังคมที่น่าอยู่ไปได้อีกกสิกรไทยประทับใจไปได้อีก
ชดาอร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อยลำชูรสไทยให้จัดจานไทยชูรสตราชดา
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year จัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year แล้วพบกันวันที่ 1-10 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เลือก S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคาร ฮะ วันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 26 สิงหาคมนี้
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม 200 รางวัล มูลค่ากว่า1,200,000 บาท ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใดขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน134ปนสภาษีเจริญกรุงเทพ 10160 ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ 3 วันที่ 25 กันยายน 2568 ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ 30 กันยายน 2568 ในรายการตามอำเภอจาน Facebook ตามอำเภอจานและ Facebook แม่เหรียญค่ะ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
อยากง่ำอร่อยอร่อยบ้างอ่ะ เราก็อร่อยนะ
ไบมีโยเกิร์ตสมูทตี้กรอบที่มาพร้อม3สูตรอร่อย จะกินเล่นหรือท็อปปิ้งกับอะไรก็เพลิน ลองความอร่อยแบบตัวท็อปไบมี
What's still ahead of us? Ahead of us.
เมื่อมีอาการไอ ยาแก้ไอ LP น้ำดำ ตราเสือดาว New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
8:20 นาทีติดตามสถานการณ์ชายแดนกันต่อนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเวลาเที่ยงคืนที่เป็นการบังคับใช้ตามข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองประเทศก็คือไทยกัมพูชาตกลงช่วงบ่ายวานนี้
ครับ
แต่ว่าพาไปดูเหตุการณ์ที่เป็นผลสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับที่ฝั่งเขมรเนี่ยยิงลูกระเบิดจรวดของ BM21 แล้วไปตกที่บ้านคุณลุงคนหนึ่งปรากฏมันไม่ทำงานมันทะลุหลังคาตกใส่พื้นบ้านแล้วก็ปักคาอยู่แบบนั้นล่าสุดเจ้าหน้าที่ชุด
ค่ะ
EOD เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าไม่สามารถปลดระเบิดลูกนี้ได้ทำได้อย่างเดียวคือทำลายทิ้งเท่านั้นครับ
มีสามีหรือยัง ถ้ายังไม่มีต้องเรียกนางสาวดอกไม้นะกลัวเรียกผิดเรียกคุณก่อนก็แล้วกันที่คุณดอกไม้เพิ่งแถลงเนี่ยเดี๋ยวรอคนแปลจับใจความก่อนไม่รู้จะออกมาปล่อย
นางสาวเหรอฮะ ฮะ
fake news อะไรอีกหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่พี่ต้นรายงานไปว่าข้อหยุดยิงที่เราไปจับมือกัน อันนั้นอะไรอ่ะเล่นตลกหลอกโลกเหรอะคะ ไหนแล้วคุณบอกว่าเราจะหยุดยิงกันแล้วไงทำไมยังมีเสียงแบบนี้เกิดขึ้นมาอยู่เลยในเช้านี้
ตั้งแต่ตี 5ที่ผ่านมาหมดแล้วฮะ
ยังมีเสียงดังขึ้นมาอยู่เลยแล้วเวลาที่ระเบิดมันลงอ่ะเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวอย่าว่าแต่คนที่ตกใจเลยสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอย่างบุคคลที่กลายเป็นคนในครอบครัวแล้วบางบ้านรักหมาเป็นลูกสะดุ้งสุดตัวเลยค่ะ อุ้ย
โอ้
สุดตัว
น่าจะในแนวรบเนี่ยคือฝั่งทหารเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งนู้นนะน่าจะหาเหตุเพื่อให้ มันไม่จบไง
และจริงๆ 7 นาฬิกาควรจะมีการประชุมกันระหว่างทัพภาค 1กับทัพภาค 4 ภาค 5 ทัพภาค
ค่ะ
1 ภาค 2ไทยกับภาค 4 ภาค 5 ของกัมพูชาเป็นไง
ครับ ล่าสุดเลื่อนไปแล้วไง เหมือนเลื่อนจาก 7 โมงไปคุยกัน 10 โมงเลยนะ
เห็นตามรายงานบอกว่าเขาเลื่อนเพื่อที่จะไปตรวจสอบพื้นที่ว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อดีค่ะเวลาเดินเข้าไปตรวจสอบเวลาที่กัมพูชาเริ่มเปิดไฟยิงมาจะได้ยินกับหูตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เนี่ยไปลงตรงช่วงเวลาที่เขากำลังยิงพอดีนะจะได้รู้
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ 8:30 เนาะ 8:30 แล้วเดี๋ยวก็ 9 โมงแล้วก็ 10 โมงก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ
จะเป็นช่วงที่กองทัพทั้งสองฝ่ายจะได้พูดคุยกันจริงๆจังๆสักทีนะครับแต่ว่าตอนนี้พาไปดูเหตุการณ์ระทึกกลางดึกเนี่ยป่วนกันทั่วพัทยาเลยนะครับหลังจากที่มีรถเก๋งเป็นรถเก๋งให้บริการโบนะผ่านแอปพลิเคชันนี่แหละชนแล้วไม่ลงมารับผิดชอบพยายามจะขับหนีงานนี้พี่วินไม่ยอมนะครับคุณผู้ชมรวมตัวกันขับรถไล่สุดท้าย รวบตัวได้ก็จะรุมประชาทัณฑ์กันตรงนั้นเลยครับ